อาชีพค้าขายครับ ผมยอมรับได้เลยว่าเมื่อยสุดสุดครับ แต่ว่าผมมาทางนี้แล้ว ผมก็ต้องทำให้มันดีที่สุดครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามาเปิดร้านยำนะครับ มาแต่เว็นครับ มาก่อนหมู่ครับ มาตั้งแต่บ่ายสองครับ ทันได้มีร้านใดมาเปิดครับ เนี่ยครับบรรยากาศของตลาดนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับ ผมก็สิทำการตั้งร้านกับลูกสาวคนโตนะครับ เพิ่นมาซอยหลายมื้อแล้วครับ มีความชำนาญขึ้นนะครับ ผู้จัดก็จัดไปครับ ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ผมก็สิขายหน้าร้านไปพร้อม เพราะว่าลูกค้าเห็นมาเปิดร้านเพิ่นก็เข้ามาสั่งครับ แต่ทันได้จัดได้เบิดนะครับ ของทันได้ขึ้นครบทุกอย่างครับ ผมก็ขายไปเรื่อยครับนี่ก็สิเป็นออเดอร์แรกของผมนะครับ
อันนี้
ลูกค้าก็อวยพรให้บอกว่ามันหมานเด้อครับมื้อนี้สิได้กำไรเยอะๆนะมื้อนี้ล่ะครับ
ลูก
สาวก็เข้ามาถามครับว่าสิเอาอันนี้ไว้หม้องใด อันนั้นไว้หม้องใดครับ เพราะว่าเพิ่นก็สิมาถามเราก่อนสิได้จัดออกมาสวยๆนะครับพริกยำนะครับ
ก็สิเป็น
ผมปั่นมาใหม่ๆหอมๆเลยครับผม ผู้ใดมากินนะครับ จะได้รู้ถึงความแซ่บเลยครับ ผมก็สิโคเลไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆครับ
ครับ
การเฮ็ดยำครับมันก็ต้องมีความพิถีพิถันนะครับ กว่าสิได้แต่ละถุงครับ ผมก็สิตั้งใจเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ นี่ก็สิเป็นยำมาม่ารวมมิตรทะเลนะครับ ลูกค้าสั่งมาขอแซ่บๆเลยครับ ออเดอร์แรกแหกหมานนะครับ บอกว่าขอแบบจัดๆเลยครับ เพิ่นอยากกินมาหลายมื้อแล้วครับ เห็นแต่ในคลิปนะครับ ผมก็เลยบอกว่าได้ครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้แซ่บๆครับ ปรุงไปเรื่อยๆครับ เติมผักเติมเครื่องหอมให้น่ากินนะครับ เนี่ยครับ เบิ่งหน้าตาสีสัน เราก็สิคนไปเรื่อยๆครับ ความหอมของยำนี่หอมครับผม ของสดผมก็สิมีแบบนี้แหละครับ น่าขายนะครับ ของทะเลผมก็เอาน้ำแข็งใส่ตลอดครับ ส่วนบางส่วนผมก็สิเก็บไว้ในถังน้ำแข็งนะครับ ทยอยทยอยออกมาเติมนะครับ ลูกสาวก็สิจัดผักไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เติมน้ำแข็งให้มันไหม้นะครับ ออเดอร์ก็เริ่มมีมาเรื่อยๆครับ สามออเดอร์แล้วครับ ผมก็สิทำการจัดแล้วก็ อืม เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ
เป็นใดครับพี่ๆน่ากินบ่ครับ ยำมาม่ารวมมิตรทะเลของเราบอกเลยว่าสุดยอดครับ ผมการันตีเลยครับ
นี่ก็สิเป็นถุงที่ให้ผมเฮ็ดไปครับ เป็นการแยกน้ำนะครับ ลูกค้าสั่งไว้ครับว่าเขาสิกินยามดึกครับ ผู้สาวผู้แซ่มาก็มาเบิ่งเมนูได้ครับ ที่ร้านมีหลายหลายครับ นี่ก็สิเป็นลูกค้าประจำของผมนะครับ เพิ่นก็สิมาสั่งไว้ก่อนครับ แล้วก็สิค่อยกลับมารับนะครับ หอมครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ ยำมาม่าแต่ละรสชาตินี่ความแซ่บบ่คือกันเดะครับ มีน้ำข้นน้ำใสไวๆนะครับ รสชาติก็สิแตกต่างกันไปครับ แต่รับรองว่าแซ่บคือกันเบิดนะครับ ลูกสาวก็สิออกมาจัดหน้าร้านนะครับ มาม่าครบทั้งสามรสครับ มาโชว์ให้ลูกค้าครับ เพิ่นสิได้เลือกเอาครับว่าเพิ่นมักกินแบบใดครับ
ออเดอร์ถัดไปผมก็สิมาเบิ่งนะครับว่าพี่ๆเพิ่นสั่งหยังไว้นะครับ เพราะส่วนใหญ่เพิ่นก็สิมาสั่งแล้วก็สิเดินไปซื้อของก่อนนะครับ และนี่ก็สิเป็นลูกค้าประจำนะครับ เพิ่นก็สิมาสั่งไว้ครับ แล้วก็กลับมารับนะครับ แต่บ่ย้านครับ เพราะว่าภรรยาผมมาซอยแล้วครับ ก็เลยว่าเฮ็ดให้เต็มที่แล้วบัดนี้ครับ ผมก็ได้จัดการทำไปเรื่อยๆนะครับ ยำมาม่ามื้อนี้คือออกดีแท้ ผมก็ยังงงอยู่ครับ สงสัยลงคลิปไปเมื่อวานเป็นยำมาม่านะครับ แต่บางเทื่อครับเส้นแก้วก็ขายดีเป็นพระเอกคือกันครับ ความแซ่บบ่แพ้กันครับ เส้นแก้วกับวุ้นเส้นนะครับ ลูกค้าก็มานั่งรอครับ เพราะว่าผมมีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ ส่วนออเดอร์นะครับมีหลากหลายมากครับ ท่านผู้ใดแวะมาเบิ่งหรือว่าจั่งใดก่อนก็ได้ครับ บ่ซื้อผมก็บ่ว่าครับ เพราะมื้อหน้าเพิ่นค่อยมาอุดหนุนกันใหม่ก็ได้ครับ แต่นี่ก็เป็นบรรยากาศใกล้สิสี่โมงเย็นนะครับ คันเป็นเวลานี้ก็คนก็สิเริ่มมาหลายแล้วครับ ตลาดก็เริ่มคึกคื้นคึกคักครับ ถ้าเป็นห้าโมงเท่าใดครับ คนจะแน่นกว่านี้ครับ ส่วนผมกับภรรยานะครับก็สิขมักเขม้นครับ จัดเตรียมแล้วก็เสิร์ฟออเดอร์ให้ไวที่สุดนะครับ แต่ว่าบ่ลืมครับว่าทุกถุงต้องแซ่บครับ แล้วก็สมกับที่ลูกค้าหรือว่าพี่ๆครับมาอุดหนุนนะครับ จั่งใดผมก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาแวะเวียนกันเรื่อยๆนะครับ ผมก็สิตั้งใจเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็สิเป็นแยกน้ำอีกแล้วครับ ถ้าเป็นแยกน้ำผมก็สิอ่าใส่เครื่องหอมในถุงให้มันหอมนะครับ เพราะว่าแกะออกมาจะได้รู้ถึงถึงความหอมของอ่าขึ้นฉ่ายหรือว่าหอมใหญ่มะเขือเทศนะครับ ยำเราก็จะได้แบบมีกลิ่นหอมตลอดครับ อันนี้ก็สิเป็นยำไปเลยนะครับ สำหรับยำเส้นแก้วครับ รวมมิตรทะเลคือกันครับ ปลาหมึกสดเด้งๆ ปลาหมึกกรอบกรุบๆนะครับ กุ้งก็สดครับ น้ำยำก็แซ่บครับ นี่ครับ ผู้ซอยผมหมุนแบบโชว์เลยครับว่าการมัดของเพื่อนนี่สุดยอดครับ ผมก็สิปรุงครับ คิวต่อไปนะครับ หันมาอีกเทื่อนึงครับ ลูกสาวคนโตครับ หั่นหมูยอเพิ่มครับ เพราะว่าหน้าขายเบิดแล้วครับ ต้องหั่นใหม่ครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของยำมาม่านะครับ จากออเดอร์ถัดจากเส้นแก้วเมื่อกี้นี่นะครับ เป็นไดครับพี่ๆน่ากินบ่ครับ นี่ก็สิเริ่มเข้าสู่เวลาหกโมงเย็นนะครับ ไฟก็สิเริ่มแจ้งครับ เพราะว่าข้างนอกเริ่มมืดแล้วครับ ผมเงยหน้ามาอีกทีนี่เห็นแบบท้องฟ้าครึ้มแล้วครับ เหมือนกับว่าได้เวลาค่ำแล้วครับ ที่ทุ่มหนึ่งครับ หกโมงทุ่มหนึ่งประมาณนี้ครับ ออเดอร์ก็ยังเข้ามาบ่ขาดสายนะครับ ผมก็ขมักเขม้นคือเก่าครับ เพราะว่าลูกค้าหน้าร้านครับ ยืนรอครับ ผมก็พยายามเฮ็ดให้มันดีๆนะครับ แซ่บๆครับ ส่วนผู้ใดมานั่งนั่งแล้ว แล้วก็บางคนได้แล้วก็ไปครับ ก็แวะเวียนกันมาครับ ผลัดกันนั่งผลัดกันยืนอยู่งี้นะครับ เพราะว่าผมมีเก้าอี้สองโต๊ะนะครับ เพราะว่าวางหน้าร้านบ่ได้ครับ มันเป็นทางเดินนะครับ ส่วน นี่ก็สิเป็นบรรยากาศครับภายในข้างหลังร้านผมครับ เพราะว่าลูกสาวผมมายืนถ่ายมุมนี้นะครับ ใช่เห็นว่าบรรยากาศหน้าร้านเวลาลูกค้ามาสั่งสิเป็นจั่งใดนะครับ คนก็เริ่มมาเรื่อยๆครับ เพราะว่าเส้นทางเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่แบบทางออกนะครับบ่แม่นเส้นทางข้างในตลาดครับก็สิรู้สึกว่าบรรยากาศโล่งครับบ่ค่อยอึดอัดเท่าใดครับ เดินมาก็แบบรู้สึกแบบเดินสบายๆชิลๆได้เลยครับ แต่จะให้ดีนะครับ ผมว่ามาเส้นนี้ก็ดีคือกันครับ มีแต่ของแซ่บของอร่อยนะครับบ่ว่าสิเป็นร้านยำนะครับ แล้วก็ร้านอื่นอีกครับหลายๆร้าน โอ้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้คือสาวคือหลายแท้ครับบ่รู้นัดกันมาหรือเปล่าครับ มีแต่วัยรุ่นนะครับ แต่ว่ายำผมนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวัยรุ่นก็สิออกประเภทยำมาม่านะครับยำเส้นแก้วนะครับ แต่ถ้ามื้อใดเป็นแบบข้าราชการหรือว่าครูบาอาจารย์นะครับก็สิเป็นยำผักยำเห็ดนะครับ ประมาณนี้ครับ ผมก็สิโอ้ยเฮ็ดอย่างแบบสุดฝีมือเลยครับ เห็นลูกค้าแบบนี้ผมก็ดีใจนะครับ จั่งใดผมก็ขอขอบคุณพี่ๆหลายๆนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนผมนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของยำวุ้นเส้นรวมมิตรทะเลนะครับ เป็นรวมทุกอย่างนะครับของทางร้านนะครับ อันนี้ผมก็สิปรุงออเดอร์ถัดไปนะครับ เป็นแยกน้ำนะครับ เพราะว่าถุงที่ผมแยกน้ำไว้มันเบิดครับ ผมก็ต้องมาแยกน้ำใหม่สดๆตรงหั้นเลยครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ให้ลูกค้าเขย่าก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำตาลแบบเป็นน้ำตาลเม็ดนะครับ ผมบ่ได้ใส่น้ำเชื่อมนะครับ ถ้าเขย่าแล้วมันก็สิครบรสคือกันครับ ภรรยาอ้วนผมก็สิเบิ่งออเดอร์ถัดไปนะครับ แล้วเพิ่นก็สิเสิร์ฟมาให้เรื่อยๆนะครับ คันเสิร์ฟมาช้าครับ ภรรยาผมก็สิรู้สึกงงๆนะครับ ผมก็สิบอกว่าเร็วๆแม่ออเดอร์ถัดไปนะครับ เขาสั่งหยังมาครับ เพราะว่าถ้าเสิร์ฟมาไวผมก็สิลวกแบบนี้แหละครับ แล้วก็ตกลงกันว่าถ้าเกิดได้แล้วก็บอกลูกค้ามารับได้เลยครับ แบบแยกน้ำผมก็แซ่บคือกันนะครับ เพราะว่าลูกค้าเอาไปมันสิบ่เซ็งครับ กลับไปกินยามใดก็แซ่บคือเก่าครับ บ่ว่าสิกินมื้อนี้หรือมื้ออื่นครับ แต่ถ้าเป็นมื้ออื่นก็แช่ตู้เย็นให้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นมื้อนี้ก็แซ่บครับ เพราะว่าเฮ็ดใหม่ๆสดๆครับ ไปถึงบ้านก็แกะแล้วก็ก่อนสิแกะครับผมลืมบอกว่าเขย่าก่อนนะครับ แล้วก็เทได้เลยครับ แค่นี้แหละครับ รับรองว่าสุดยอดครับ บางเทื่อผมก็บ่ทันได้มองหน้าลูกค้าครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็สิก้มหน้าก้มตาเฮ็ดนะครับ แล้วก็ตั้งใจเฮ็ดนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นยำผักกูดนะครับ รวมมิตรทะเลนะครับ ให้ใส่จานนะครับ ผมก็ใส่จานไปให้พร้อม ผมว่าน่าจะเป็นกับแกล้มแน่นอนครับ เพราะว่าดูสีสันแล้วผมว่ารสจัดๆเลยนะครับอ้ายผมก็เลยจัดให้เลยครับ เนี่ยครับผมหน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับ ลูกสาวก็บอกว่าพ่อหนูอยากกินยำสันว่าเพิ่นบอกว่าเลิกงานแล้วหนูอยากกินยำถ้วยใหญ่ๆครับ เพิ่นก็เลยไปคีบไอ้สิ่งที่ว่าเพิ่นมักนะครับ มาให้ผมผมก็สิลวกนะครับ แล้วก็เฮ็ดแบบรสชาติของเพิ่นที่กินตลอดนะครับบอกว่ามันแซ่บครับร้านยำพอว่ารสชาติถูกใจเพิ่นเพิ่นว่าอย่างงี้ครับ ผมก็โอเคตามนั้น ผมก็จัดการนะครับเฮ็ดให้ลูกสาวกินแซ่บๆนะครับ หลังเลิกงานครับ หลังปิดร้านครับ เพิ่นก็สิซอยเก็บของนะครับ ว่าของเราอันใดเก็บแบบใดนะครับ ว่ามันสิอยู่ได้ครับ ของ
บางอย่างมันต้องเก็บแบบนี้ครับ คันเก็บบ่ดีเราก็ทิ้งอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันเสียครับ ใช้งานบ่ได้ครับ มื้อนี้เมื่อยหลายหลายครับ ลูกค้าหลายมากครับ ผมก็ดีใจนะครับ ที่ว่าเห็นพี่ๆครับ มาอุดหนุนผมแบบนี้ครับ จั่งใดผมก็ขอขอบคุณหลายหลายนะครับ ที่เข้ามาครับ อุดหนุนร้านยำของเฮาครับ อันนี้ก็สิเป็นของออเดอร์ของลูกสาวนะครับ ที่สั่งผมไว้ครับ ผมก็สิลวกแล้วก็พักไว้แล้วก็ฟ้าวเก็บนะครับ ให้เรียบร้อยครับ สิได้นั่งกินอย่างสบายใจนะครับ เพราะว่างานของเราแล้วแล้วครับ เฮ็ดไปพร้อมกับออเดอร์สุดท้ายของ ไลน์ แมน ครับ ของมื้อนี้ครับ ลูกสาวก็ประทับใจนะครับ ว่ามื้อนี้โอ้คุณพ่อขายดีแท้ครับ แล้วก็ยิ้มกันครับ แล้วก็คุยกันเรื่องตลกครับ ตอนสุดท้ายว่าเฮ็ดหยังผิดพลาดกันแหน่ เราก็มาปรับปรุงนะครับ ลูกสาวก็บอกว่าพ่อหนูหิวแล้ว มื้อใดที่ได้นะครับ งานแล้วแล้วครับ เพิ่นก็มาขอกินครับ ขอค่าแรงครับ เราก็ตกลงกันก็ตามนั่นครับ ผมก็บอกว่ารอแป๊บนึงครับ สิได้แล้วครับ ลูกสาว เพราะว่านี่เป็นออเดอร์ของ ไลน์ แมน สุดท้าย ผมก็ฟ้าวเฮ็ดให้เพิ่น แล้วก็สิได้มานั่งพักกันนะครับ มื้อนี้ก็ผ่านไปด้วยดีนะครับ ลูกค้าเข้ามาหลายหลายครับ พี่ๆคิดถึงร้านยำของเรานะครับ ผมดีใจหลายหลายครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ลูกสาวผมก็สิได้กินยำแซ่บๆครับ เพราะว่าเลิกงานเรียบร้อยนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่เข้าแวะเวียนมาอุดหนุนร้านยำนะครับ จั่งใดผมก็สิเฮ็ดแบบแซ่บๆทุกถุงนะครับ มื้อนี้ผมก็สิลาไปก่อนนะครับ มื้อหน้าผมก็สิมาอัดคลิปให้เบิ่งใหม่นะครับ แต่ละมื้อบ่คือกันนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ